สนธิไม่รับมุกทักษิณลั่นสิบปีลูกผู้ชายล้างแค้นไม่สาย น่ากลัว แจกแจกเสียทีเถิดพี่เอ๋ย ไม่เคยเห็นอะไรวุ่นวายเท่า ดิจิตอลหลอกหลอนพวกเราโอโอโอเงื่อนไขก็มากมายไม่เบาเปลี่ยนมั่วยังกะเมาแต่ก็ยังไม่เข้าตำรา เฮ้ยเชอะ ฮ่าจะเอาแบบนี้จะเอาแบบนี้ รอดิจิตอลนอนหา รอ สวงใน หน้าสะบัดเชียวเป็นอะไรมาครับลุงยึกยักยึกยัก
อ่า แกนไอ้ทางลัดทั้งวันเลยเพิ่งผ่าน โอ้ย
แต่ค่ารักษาแพงนะลุง
เออ ไม่เป็นไรหรอกผ่านแล้วเดี๋ยวก็ได้เงินดิจิตอลหมื่นหนึ่งแล้วเออเท่าไหร่อะ
หมื่นครับลุง
ฮะ หมดพอดี
ตอนที่อยู่ดูไบก็อยากจะกลับเมืองไทยแต่พอไม่อยู่เมืองไทยไงอยากจะไปดูไบศาลท่านเลยสงสัยก็เลยไม่ให้ไป วิกฤตปลาหมอคางดำโอ้ยแกไงเดียวทำไงเอาแป้งทาเอาแป้งทาเอาแป้งจากที่ไหนล่ะอุ้ยรัฐมนตรีเกษตรเป็นเจ้าของธุรกิจแป้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ลุงครับลุงครับตอนนี้เศรษฐกิจไทยเป็นไงบ้างครับ
ไม่รู้ ไม่รู้
แล้วดิจิตอลวอลเล็ตล่ะครับจะได้ไหมก้าวไกลจะถูกยุบไหมครับ
ไม่รู้ ไม่รู้
ลุงอยากเป็นนายกไหม
อยาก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 เป็นอยากเป็น ตามหาคนหายตามหาคนหายเฉลิมอยู่ไหนเฉลิมแฉกี่โมงรอนานแล้ว ไอ้ยุบไม่ยุบไอ้ยุบไม่ยุบไอ้ยุบไม่ยุบเออแผลนี้ ทายาทุกวันเลยไม่เห็นยุบง่ายเหมือนเขายุบพรรคกันเลย ประกาศเก้ากัญชาต้องกลับไปเป็นยาเสพติดประกาศเก้า ถ้ากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด ดิจิทัลวอลเล็ตไม่ผ่าน ก็ได้ก็ได้ ต่างหูต่างหูนี่ต่างหูนี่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 เออจะไปฝากลุงแกอยู่ในป่าแกหูเบาใครบอกแกยังเป็นนายกได้แกก็เชื่อ อยากเป็นอู้ไปฝากแกหน่อย ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยิ่งยุบยิ่งพองขอดูที เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย
ลุงลุงอย่าเอะอะไปเดี๋ยวโดนยุบ
ไงอ่ะ เข้าใจ
เอ้าก็เขาบ่นกันทั้งเมืองเนี่ยเอะอะก็ยุบเอะอะก็ยุบ
อ๋อเหรอ เอะอะก็ยุบเอะอะก็ยุบกบฏกบฏอะไรกันละพี่เต้กลับไปเถอะอายเขาลูกหลานอายเขาถ้าเกิดหิวแสงแล้วก็นี่นี่ พรรคประชาชนประกาศส้มทั้งแผ่นดิน ขอขอขอมะละกอกับกล้วยมั่ง เจ็ดสิงหาพิธากล้าว จงเก็บความคับแค้นวันนี้เอาไประเบิดในคูหาเลือกตั้งคราวหน้า แล้วเราจะกล้าไปเลือกตั้งไหมอะแทงมาแล้วมันเอาตายแน่นอนพวกกองกินเพน ฮะวันเดียวยอดสมัครสมาชิกพรรคประชาชนทะลุสองหมื่น วัดใจพลังส้ม เด็กธนกรลั่น พรรคประชาชน หากไม่ลดเพดานหนึ่งหนึ่งสองเจอแดกแน่ มัน หมอวรงค์ลั่นจะยื่นกกตยุบพรรคประชาชนเพราะมีสาขาไม่ครบสี่ภาคไอ้ยาเรื่องใหญ่แต่โถยังคุณหมอเห็นเขาว่าครบนะเอาให้ชัวร์นะหมอถ้าพลาดขึ้นมานะเขาจะไม่เรียกหมอเขาจะเรียกหมอ สมัครสมาชิกตลอดชีพ ชีพใคร ชีพเราไม่ใช่ ชีพพรรคเข้าใจตรงกันนะโอเค สามปอกลับมาอีกแล้วครับพี่น้องปอแรก ปิดกิจการเพียบเลยครับ ปอที่สอง ปลดพนักงานก็เยอะแยะหลายบริษัท ปอที่สามก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรมสาธุ พี่น้องครับ ตอนนี้เงิน หนึ่งพัน บาท พวกเราใช้กันได้กี่วันเม้นมาหน่อยสิครับในวันที่ตกอับร้อยเดียวก็มีค่า อย่าเหลิงอย่าระเริงอย่าประมาทกับเศรษฐกิจอย่างนี้น่ากลัวเด็กๆเขาบอกว่าเขานับถือผู้ใหญ่ที่การกระทำครับ ไม่ใช่แค่ที่อายุอะแล้วจะมีใครนับถือข้าป่าวะเนี่ย นักโทษชายประกาศลั่น เลือกตั้งปีเจ็ดสิบ ได้สองร้อยอัพแน่นอน อ้าวแล้วนักโทษชายไปยุ่งไหนด้วยวะหมอวรงค์เสียบดอกนี้มีลุ้นปม โอนเงินผ่านเพโซลูชั่นปชชผิดไหม เสียวหมอไปต่างประเทศก็ไม่ได้ช็อกฟ้าผ่านายกหลุดชี้บารมีทักษิณ ตก พิชิตร้องจุ๋ยนายกร้องเจ็บนายใหญ่ร้องจ้ากนายหนูร้องจ้องนายป้อมร้องแจ้ว คนไทยไม่ได้กินหญ้าถ้าเศรษฐาไปเงินดิจิตอลไม่มาเลือกตั้งคราวหน้าเพื่อไทยต่ำสิบ ยุทธการพิชิตบัม นายใหญ่พลาดนายกแพะแบะแบะแบะ สนธิโผล่อดีตคู่รักหักเหลี่ยมโหดคู่ฟัดเจอดีแน่ เจอดีก็ไม่น่ากลัวดี